พี่ดูหน้าตัวเองมัน พร้อมไหม แป๊บนึง
มีคนกำลังจะฝากช่อง Youtube นะครับ
สวัสดีครับทุกคน คนสงสัยนะว่าน็อตกับนัตตี้มาอยู่ทำไมห้องเดียวกันนะฮะ ตอนนี้ไฟโรงแรมมีปัญหานิดหน่อยผมว่าต้องรอทำไฟฮะไฟติดไปมองห้องครับ นัตตี้จะรอไฟหรือหลับเลยฮะ
ถ้ารอไม่ไหวเราก็หลับตรงนี้เลยครับ ห้องพี่เอ
อืม ฮะสามคนนะอยู่ห้องนี้ฮะ มีคนหนึ่งครับว่าพี่เอครับผมอยู่นี่ฮะ
สวัสดีครับ ผมเอทีมข่าวอมรินทร์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมีช่องเป็นของตัวเอง ชื่อว่า Atawan เอ ที เอ ดับเบิลยู เอ เอ็น ที่ที่ตั้งชื่อว่า Atawan เพราะว่าตะวันเป็นลูกชื่อลูกผม ผมเลยตั้งว่า Atawan ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องใกล้จะคลอดแล้ว
เนี่ยครับ เราทั้งสามคนนะนัตตี้ ฝากช่องพี่เอนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่เอนะฮะแล้วก็ช่องนัตตี้อย่าลืมฮะเด็ดขาดเลยฮะช่องพิงน็อตนะฮะฝากเนื้อฝากตัวครับทีมงานเรามีช่องกันทุกคนเลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ
ช่องข้อ
สวัสดีครับผม